โรงเรียนบ้านโสกเสี้ยวแสนสุข ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง ตำบลห้วยโจด อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ โดยมีนายบุญธรรม บุปผา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน จัดการเรียนการสอน สอง ระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษาและระดับประถมศึกษา มีจำนวน เก้า ห้องเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คน บริหารจัดการสถานศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานพัฒนาครูสู่มืออาชีพ สร้างโอกาสทางการศึกษาพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมนำความรู้ มุ่งสู่ความเป็นเลิศ เชิดชูความเป็นไทย มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สรุปผลการปฏิบัติงาน ของนายบุญธรรม บุปผา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโศกเสี้ยวแสนสุข ดังนี้ ผลการขับเคลื่อนนโยบาย ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแนววิถีใหม่ New Normal รูปแบบการฟื้นฟูการเรียนรู้ที่ถดถอย โดยใช้ School in School Model L Leader หมายถึงความเป็นผู้นำทางวิชาการ H How to Best Practice คือ ใช้เทคนิควิธีการบริหารจัดการ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศวางแผนจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่เหมาะสม C Community คือ ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพ จัดการเรียนการสอนร่วมกับโรงเรียน โดยผู้ปกครองสังเกตพฤติกรรมรายงานผล O Opportunity คือการสร้างโอกาสทางการศึกษา คือ ทรัพยากรสิ่งอำนวยความสะดวกแหล่งทุน การเพิ่มพูนและฝึกฝนทักษะ S Service Mind คือ ครูมีจิตบริการที่ดี จัดการเรียนรู้หลากหลายหาวัสดุอุปกรณ์ทำคลิปการสอนแบบฝึกใบงาน ทำช่องทางสื่อสารกับผู้ปกครอง I N Innovation หมายถึงผลจากการร่วมกันคิดร่วมกันทำส่งผลให้เกิดวิธีคิดใหม่ การค้นพบสิ่งใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ที่ส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จได้อย่างมีคุณภาพ ประหยัดคุ้มค่าและภาคภูมิใจในผลงาน O Online On Site On Demand On Hand ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษา ตามขอบข่ายของงานสี่ด้าน ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารงานวิชาการ ส่งเสริมและพัฒนาให้ครูจัดกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning บริหารงานบุคลากรให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล สร้างขวัญกำลังใจให้บุคลากร ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ บริหารงานงบประมาณให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายอย่างเคร่งครัดสามารถตรวจสอบได้ งานบริหารทั่วไป จัดการอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และปลอดภัย จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนโดยครูดูแลให้คำแนะนำช่วยเหลือนักเรียนเยี่ยมบ้าน ช่วยเหลือนักเรียนยากจนโดยจัดหาและมอบทุนการศึกษาให้ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และกลยุทธ์ของสถานศึกษาเพื่อเป็นกรอบในการดำเนินงาน นำนวัตกรรมมาพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมและพัฒนาครูให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอน นำเทคโนโลยี นวัตกรรม เทคนิควิธีการและทักษะใหม่ๆมาจัดการเรียนการสอน ทำให้สามารถพัฒนาผู้เรียนมีความรู้ความสามารถมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย สร้างเครือข่ายการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เข้าร่วมโครงการ Coaching Team เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมโครงการนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา จังหวัดขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นแกนนำโรงเรียนนวัตกรรมคุณภาพหนึ่งช่วยสามของสพฐ มีโรงเรียนเครือข่ายจำนวน สาม โรงเรียน โดยได้ดำเนินการทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนเครือข่าย จัดกิจกรรมประชุมอบรมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกับสถานศึกษาเครือข่ายทั้งสามแห่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองทั้งด้านความรู้และคุณลักษณะ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนางาน พัฒนาวิชาชีพตามหลักการครองตน ครองคน ครองงาน ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้มีคุณธรรม จริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ รู้จักและพัฒนาทักษะชีวิตในฐานะพลเมืองที่ดี ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานเสนอในประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา วิธีดำเนินงาน ประเด็นท้าทาย โดยการนำนวัตกรรมเรื่อง การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้แสนสุขโมเดลโรงเรียนบ้านโสกเสี้ยวแสนสุข อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง ครูมีความรู้ความสามารถและทักษะในการจัดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนโดยยึดมั่นในการทำงาน กล้าคิด กล้าทำ กล้านำ กล้าตัดสินใจ อุทิศเวลาให้กับการปฏิบัติหน้าที่ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการประเมินผลสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นคณะกรรมการนิเทศภายในของสพปขอนแก่นเขตสี่ เป็นคณะกรรมการโครงการขับเคลื่อนนโยบายสพทองค์กรแห่งความผาสุก ปฏิบัติงานโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ในการทำงาน ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติงานอย่างมีวินัยและรักษาวินัยของข้าราชการอย่างเคร่งครัด ผลงานที่ประสบความสำเร็จ นายบุญธรรมบุปผา ได้รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพท โอแบค อวอร์ด ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก ด้านวิชาการระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางรัตนาวดีอดทนได้รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพท โอแบค อวอร์ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านการประเมินโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นโรงเรียนแกนนำนวัตกรรมคุณภาพหนึ่งช่วยสามระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่จบการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถสอบเข้าห้องเรียนพิเศษของโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคม ได้จำนวน สาม คน โรงเรียนบ้านโสกเสี้ยวแสนสุข ได้บริหารจัดการสถานศึกษา เป็นไปตามนโยบาย ส่งผลให้นักเรียนครูและบุคลากรในโรงเรียนได้รับการชื่นชม นักเรียนเป็นคนดี มีปัญญาสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ